คลิปที่สองนะคะพอดีเมื่อกี้เผลอพอดีเมื่อกี้ไปนี่มาตอนแรก หรือมันมีที่กดนะให้หยุดใช่ไหมแล้วเราก็กดแล้วพอกดมาที่โทรศัพท์ใหม่มันก็หายไปเลยเราก็เลยต้องหา อี พี สองนะคะ
เอ่อ
น่า
มันก็อันนั้นอันนั้นไม่มันไม่เป็นไรหรอกค่ะมันมันสามารถโทรคุยอะไรได้แต่คืออย่างเบื้องต้นที่ตั๊กคุยกับทางผู้บริหารจริงๆตั๊กก็คุยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละคือทางผู้บริหารเขาเขาก็มองว่าแบบคือมันก็เป็นการผิดพลาดจากทางเจ้าหน้าที่ภายฝ่ายภายในที่เขาแจ้งกับทางเรามา
รักมาก ทากัน ทาปากไปเลยเยอะๆ ทำไมมันไม่เข้าอ่ะมันไม่เข้าไม่ค่อยกลมกลืนแล้ว
อ่ามันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วถามว่า เราก็ดูแลเท่าที่เราดูแลไหว
กลมกลืนแล้วกลมกลืนแล้ว
อ่าเพราะว่าหนึ่งคือเราเราก็ทำงานตาม process ที่เขาแจ้งเรามาอะเนาะ แต่คราวเนี้ยเนี่ยเราก็ไม่อยากจะทอดทิ้งลูกค้าหรืออะไรแต่ว่าในการ process ที่อย่างที่ตั๊กบอกว่าตั๊กเยียวยาหรือดูแลลูกค้าไหวมันก็มันก็ต้องตาม budget ที่บริษัทไหวจริงๆเพราะว่า มันมันถ้าจะต้องขายแล้วแบบขาดทุนบริษัทเขาก็จะรับไม่ได้นะคะเขาก็รับไม่ไหวแหละพูดตรงๆ
นี่เริ่มแล้วเริ่มมีความแล้วนะ
อ่าแต่คราวเนี้ยตอนเนี้ยเนี่ย คือทางไทยแลนด์เขาก็
ทุกคนดูสิสวยมาก
ก็ไม่ได้เข้ามาเยียวยาอะไรเขาก็ต้องใช้แต่คำว่าถ้ามันไม่ทันก็คือมันก็จะไม่ได้ อันนี้มันก็จะเป็น ส่วนที่ทางทางตั๊กเองเนี่ยจะเป็นคน
My gosh
support ลูกค้าเองเสียมากกว่าด้วยซ้ำ
แล้วก็ต้องกระจายกระจายให้มันสีมันอ่อนๆหน่อยตรงนี้ ทุกคนเห็นไหมมันเหลือตรงนี้เราก็จะมาระบาย ก็ระบายเท่าที่มี
คือมันการเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดจากจากเจ้าหน้าที่ภายในค่ะที่เขาอะไม่ได้มีข้อมูลที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาสื่อสารกับทางตั๊ก ซึ่งในการที่เขาสื่อสารกับทางตั๊กเนี่ยตั๊กก็คิดว่าในสิ่งที่เขาสื่อสารมาตอนแรกมันถูกต้องแล้ว อ่าแต่พอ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 เขาพอพอมันเกิดเหตุการณ์ปุ๊บตั๊กก็เลย declare ไปว่าอ้าวแล้วแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วมันมันมันไม่ได้อะตั๊กคุยกับแบงก์แล้วแบงก์บอกมันไม่ได้คุยกับทางบัญชีแล้วอามันไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันเกิดการเปลี่ยนเลขบิลเนี่ย ถ้าเป็นเช็คเงินสดมันมันใช่มันก็จะไม่ยากเท่าเพราะว่ามันก็แค่มันอาจจะมีการ make หรืออะไรอย่างงี้แต่อันเนี้ยมันเป็นเคสที่มันเป็นไฟแนนซ์ซึ่งมันต้องมีการ firm
สตรอเบอรี่ป่ะ
ไม่เอา
กับทางธนาคารอะไร
ของใครอ่ะ
ป้า
ใดๆด้วย
เดี๋ยวแป๊บ
ชิมดูดิ
คือปัญหาจริงๆปัญหาเนี่ยมันคือจากเจ้าหน้าที่ที่เขาอะแจ้งกลับมาแบบที่
นี่อร่อยอ่ะ โอ้ยเรียนขึ้นสมอง
เขา
ดูช้าๆสิ
คือเขาตัวเขาอะถ้าถ้าตักมองคือตัวเขาก็คงไม่ได้มีข้อมูล
ไม่ต้องรีบดู
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะ
กินได้ยังเนี่ย
แจ้งกลับมาแต่เขาก็คิดว่าแบบเนี้ยมันได้
ยังค่ะ
ยังไม่ได้
แต่พอตักคุยปั๊บเนี่ยมันคือฝ่ายฝ่ายขายที่ต้องประสานงานพอตักถามกลับไปค่ะเขาเขาตอนแรกเขาแจ้งมาว่าแบบนี้แบบนี้หนึ่งสองสามสี่ได้นะตักบอกอาโอเคถ้าหนึ่งสองสามสี่ได้แสดงว่าเดี๋ยวคุณจะเป็นคนจัดการหนึ่งสองสามสี่ให้ตั๊กใช่ไหมเขาบอกอาโอเคใช่
สีขาว ผสมสีเหลือง ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ
พอใช่ปุ๊บพอพอพอ พอตั๊กคุยกับทางธนาคาร ธนาคารเขาบอกว่ามันไม่ได้ พอมามันไม่ได้ปุ๊บตั๊กก็เลยแจ้งกลับไป พอแจ้งกลับไปเนี่ยในระยะเวลาในการดำเนินการของเขาอะมันก็ค่อนข้างจะมีความล่าช้า กว่าจะตอบตั๊กกลับมาได้ในในแต่ละจุดที่มันจะต้องแบบว่ามาแจ้งลูกค้าอะค่ะ ใช่ ต้องเป็นวินคันที่รับรถจริง
มาเป็นดวงเป็นพระอาทิตย์หรือดวงพระอาทิตย์นะ
ๆใช่
เป็นพระอาทิตย์แล้ว
ใช่ แต่ว่าคราวเนี้ย คราวเนี้ยเนี่ย คราวเนี้ยอันนั้น อันนั้นคือประเด็นแรกนะแต่พอประเด็นที่สองคือด้วยความล่าช้าของเขาในการที่จะหาวินคันที่ถูกต้องมาให้ตั๊กเนี่ย
เห็นไหม ไม่เห็น
ซึ่งมัน มัน วันเนี้ยมันเป็นวันสุดท้าย ซึ่งหนึ่งแหละ การที่ตั๊กจะตัดรถให้ออก invoice ให้ลูกค้าได้ก็ตาม หรือจะใส่กับทางไฟแนนซ์ก็ตาม หมายความว่าวินคันเนี้ยมันต้องเข้า floor plan ตั๊กได้ มันต้องเข้ามาในระบบของบริษัทตั๊กก่อน ถ้ามันไม่มีเลขวินเนี้ยในบริษัทตั๊กอะ ตั๊กก็ขายไม่ได้เพราะมันไม่มี ไม่มีตัวตนเลย มันเป็นหมายเลขลอยๆที่ไม่รู้ว่ามันอยู่ในบริษัทไหน มันไม่ได้เข้ามาในนาที พอมันไม่ได้เข้ามาในนาทีตั๊กก็ขายลูกค้าไม่ได้ไงคะ
ขอกินหน่อยนะ หิว สวยมาก อุ้ยหลัง
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาทำก้อนเมฆกันนะ
โคตรฮาเลย อันนี้ด้วยนะ
แล้วเราก็ ทำก้อนเมฆกี่ก้อนดี
ตั๊กเนี่ยแหละรับผิดชอบ
สวยเหมือน
ก้อนเมฆดูเหมือนจะไม่ก็เป็นก้อนเมฆค่ะ
เออจริง เหมือนไอติมอันนั้นเลยอะเรนโบว์อะ จริงแล้วนะสวยแล้ว
นี่น่ากินนะ ว้าวน่ากินนะ ป้าดูสิคะน่ากินไหม
ค่ะ ค่ะ
แม่
ได้
เราจะมาลองผสมสีสามสีเลยนะ จะดูกันเป็นสีอะไร
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะคุณตั๊ก
ก็ได้เป็นสีเขียวฮะ
ฮะ ไหวสิ
ค่ะ
มันว่าใกล้เสร็จแล้ว มันว่าใกล้เสร็จแล้วมันสวยแล้ว สวย จริง
ต้อง ต้องดูด้วยค่ะว่าเป็นรุ่นรุ่นอะไรที่เขาติดไปไฮคิวค่ะ
พี่ก็ภูมิใจ รู้ไหม แล้วเบคล่ะ
ก็ไฮคิวตัวท็อปสุดที่ที่ที่ของไฮคิวมันก็เป็นรุ่นที่ตั๊กที่เราขอซื้อเขาอะ
จริงๆเขามีแยมให้ด้วยนะ แยมอ้าไม่กล้า
แล้วมันก็คือ
เบคไม่ไหวแล้วอะมาหางานก่อนนะ
อุ้ยน้องเหนียวอ่ะ
สุดยอดเลยอะ
เออ
แยม
เฮ้ยอย่าไปวางตรงตรงครีมทาสิลูกมันก็เลอะ
พี่ดูพี่ดู
อ่าถ้างั้นลอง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 แจ้งรายละเอียดตั๊กมาก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเขาลองดูว่าซัพพลายเออร์ของตั๊กอะที่ตั๊กดูอะเขามีตัวนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
สินะ เออ ของแจ้งจะเอาใส่ปากอย่าไปเอา ถ้วยวาง
เราก็ไม่ต่างกันหรอก ทำไมพูดเนี้ย
ค่ะ
พี่เคยไปว่างานเว็บเหรอ
เดี๋ยว add ไลน์ตักเบอร์นี้ก็ได้นะคะแล้วก็ลองส่งรายละเอียดฟิล์มมาให้ตักดูก่อน
แล้วที่มนต์จะไป
สวยไหมคะ
ขอบคุณมากๆค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เราจะไม่ใส่ glitter เราไม่เอา glitter นะ เห็น นี่
ค้างในโทรศัพท์
แป๊บนึง
รถรถไม่ทันเหรอ
มันผิดพลาดจากโซนแหละโซนมันมาใหม่ทำอะไรไม่ค่อยเป็นไม่รู้เรื่อง
อันนี้เดี๋ยวเราจะถอนออกมา
หัวจะปวดเลย
เคลียร์ลูกค้ายากลูกค้า
แล้วมีก็พลาดด้วยมามีก็รีบเร่งเกินไปแล้วลูกน้องก็อยากจะรีบขาย
อืม
กันไปหมดอะไรเงี้ยจน รถมันขายไม่ได้เพราะมันเลขบิลมันมาผิด
อืม
มันมันอุ้ยน้อง Cherlin เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
ปลาปลาจะเอานี้ออกให้
อุ้ย น่ารัก
เขาไม่บินเหรอ
ลองกดจริงๆเลย
เขาไม่บินเลยเหรอ
เขาไม่บินเหรอ
ไม่ค่ะ ไม่ใช่
เขาเงี้ยมไหม
นะ
ที่บ้านแบบหูสวบมากเลยอะ
ก็พอตัวอยู่
โอ้โห พอตัวพอตัวไม่กล้าจับเลยพอตัว
น้องกัดไหมอ่ะ
สีสวยมากเลย
น้องกัดไหมอ่ะ
เออสีสวย
เขาบอกว่าก็ก็พอตัวอยู่ก็สวบเหมือนเมอรี่เราอยู่
ก็เลือกแต่ค่ะถ้ายิ่งกับคนที่เขาไม่ชอบหน้า
อืม อืม
<laughs>
ใช่เนี่ย เนี่ย
เนี่ยล่าสุด
เป็นแผล
โอ
ตรงไหนอะ
้
อาใช่แบบเป็นแผลเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ย
อยากอุ้มน้องอ่ะ
เอาหายไปแล้วมั้ง
อ๋อแต่
นะคุณทักทายหน่อยสิลูกจ้าก่อน
นี่นี่นี่ แบบอวบ
อ๋อแต่เขาไม่บินหนีใช่ไหมครับ
จ้าก่อนลูกจ้าก่อน
แต่เขาไม่บินหนีไปเลย
อืมจ้ะเขาไม่บิน
ไม่
อ๋อเหรอครับโอ้
เขาติดเขาติดเจ้าของ
อืม
ไอเมอรี่ก็ไม่บินหนีไปไหนมา
ฉันก็กลัวเธอสวบฉันนะอุ๊ย
เขาไม่ชอบเขานิสัยหลักแล้วเขาเขาเป็นเด็กขี้รำคาญ
อ๋อ อ๋อ เหมือนเหมือนเมอรี่เมอรี่ก็กินคัน ขอรับโทรศัพท์หน่อยนะ ค่ะพี่โจ้
เสียดายอะเรือมันหยุด
ค่ะ
เดินมาเลย
อะไรนะครับ
เรือเขาไม่มาเรือเขาไม่
เรือ อ๋อเรือไม่มาเรือไม่เข้า
อะไรนะคะ
หนูเดินจากวัดมาเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อปกติจะมีเรือเหรอครับ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าจะมีเรือมารับส่ง
วียี่สิบสามพัทใช่ไหมคะ พี่ได้ทำเอกสารก่อนนะมันจะทันไหมเนี่ยแจ้งประกันเนี่ยวันนี้
แต่นี่หนูก็มาครั้งแรกนะหนูดูตาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แมปไอเนี้ยบอกว่าจะมีเรือรับส่งหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะหยุด
อ๋อ
เฮ้ย
แล้วแล้วปิ่นปิ่นเขาจะแจ้งประกันทันไหมเนี่ย
น้องชื่ออะไรอ่ะ
และคุณ
แรคคูน
มานี่มาลูกมา
อ๋ออ่าโอเคค่ะ
มาหาแม่ก่อนเร็ว
พี่พี่ส่งอ๋อไม่ได้เอาคอมมาด้วย
มาหาแม่ก่อนเร็วมา รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
กัดอีกกัดอีกกัดอีก
ฮัลโหล ค่ะ
เมอรี่นี่สวบก่อนเลยจะให้จับ
ส่งให้กวางแล้วใช่ไหมคะ
สวบ
ขัดใจขัดใจ
โอเคโอเคค่ะ
อย่างตัวที่บ้านนะครับคือปกติจะให้จับไม่จับเขาจะต้องวิ่งมาสวบก่อน สวบแล้วกัดแรงด้วย
อันนี้เขาแบบ แบบอย่ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ยขัดใจเขา
อืมตัวที่บ้านนี่แงับแรงครับแงับ
งับเลือดออกเลย
แงับแบบ ต้องมีเลือดอะ จนไม่อยากให้จับ
น้องกวางมันมีเคสพี่พี่โจมา
ต้องใส่ถุงมืออ่ะ
จับทีต้องมีถุงมือ
เคสหนึ่งใช่ไหม
ต้องใส่ถุงมือเลย
เออมันแจ้งประกันทันไหมอ่ะ
เออไม่ใช่แล้วป้าเอา น้องน่ารักอ่ะ
อ๋อโอเค รอพี่ตามพี่ตามพี่ต่ายอยู่บอกพี่ต่ายไปแล้วแหละว่าต้องรีบ
ที่จริงจะเอามาอีกตัวนะแต่กลัวเตลิด
อ๋อ
เพราะถ้าเกิดว่า
เพราะว่านี่มาครั้งแรกเลยไงไม่ใช่สถานที่ที่เขาแบบมามาบ่อยอะ
มันต้องมีการแจ้งประกันให้ทันด้วยพี่ต่ายเขากำลังเขียน memo เข้าไปให้ใหม่อยู่พอดีจริงๆอ่ะโอเคมันมันได้แล้วแหละ
เตลิดอะไรเงี้ยยกเว้นตัวนี้ตัวนี้มาครั้งแรกก็จะเก่งแล้ว
แต่ว่าเขาให้แก้ memo นิดนึง
โอ้แกะแทะอีก
พี่ก็เลยให้เขาแก้ memo อะไรให้เสร็จก่อนให้มัน final ให้เสร็จก่อน เราค่อยดูว่ามันจะทันไหมแต่ก็เร่งเขาไปแล้วแหละว่า
เสร็จแล้วอ่ะป๊า
ต้องก่อน บ่ายสองใช่ไหมเพราะว่าต้องแจ้งประกันก่อนสี่โมงถูกต้องไหม
นี่นะคะจะเป็นสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
อ่า